สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ผู้มีใจรักเกษตรทุกท่าน มื้อนี้ก็ว่างอีกมื้อหนึ่งครับ แวะมาเข้าสวน สวนป่าในเมืองครับ เนี่ย ล้อมรอบไปด้วยตัวตึก ที่ปลูกบักพร้าวไว้ ก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งผลผลิตครับ หลังจากที่ช่วงนี้ฝนตกดี กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าเฮาก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับ ก็แต่ว่ายังบ่ได้แต่งหน่อแต่งหยังอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มีโอกาสอาจจะได้ต้องแต่ง นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูครับ ทางนี้ก็ลงฟักทองครับ นี่ ฟักทองไว้ประมาณ 10 หลุมครับ เพื่อเอาไว้ทำอาหาร อยู่พื้นที่นี่ก็ปลูกหลากหลายครับ พอได้กิน ชะอม นี่ มีไผ่ มีชะอม มีบักเขือ มะละกอ พริก ข่า ตะไคร้ครับ โดยประมาณ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลผลิตบักพร้าวน้ำหอมครับ อันนี้ก็กล้วยหอมทองครับ ต้นนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใดครับเนี่ย นี่ เป็นมะพร้าว ออกจั่นจับหน่วยแล้วครับ อาจจะ ปีแรกครับที่เพิ่นออกหน่วยอาจจะยังบ่สมบูรณ์ปานใด ก็จับแค่จั่นละสองสามหน่วยครับ เดี๋ยวอาจจะมีร่วงมีหยังไป ก็เริ่มทยอยออกหลายๆ ต้นแล้วครับ สำหรับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วที่ปลูกไว้ อายุก็จะเข้าปีที่ 3 แล้วครับ ก็จะเป็นกล้วยหอม ตัวนี้ก็จะลงเป็นมะระครับ มะระใหญ่ลงไว้ นี่สวนข่า สวนข่าเฮาก็มี มะละกอ นี่ครับ เบิ่ง ใกล้สุกละ มะละกอ แกงดำ นี่ เดี๋ยวเอาไปบ่มไว้อีกจัก 2-3 มื้อ นี่ก็เป็นกล้วยหอมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พื้นที่ก็ อันนี้จะเป็นทุเรียนครับ ทุเรียนหมอนทองปลูกไว้ก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับ ทั้งเครือทั้งหยังแล้ว หก อ้อมไว้ ก็จักสิรอดบ่รอดครับ มื้อนี้ ปานนี้ปีที่ 2 นี่ก็เป็นตะไคร้ครับ ก็เริ่มหลายละ มะนาว มะนาวไร้เม็ด ปลูกไว้ก็โอเคครับ เริ่มทยอยให้ผลผลิต บ่ได้แต่งกิ่งเลยครับช่วงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นมะเขือครับ พอได้ต้มได้แกงได้กินป่น ทางปุ้นก็จะเป็นมะเขือยาว ตะเปาะแต่แปะ นี่เป็นมะยม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในพื้นที่ตรงนี้ที่ปลูกไว้ ก็เป็นการแบ่งโซนแบ่งพื้นที่สำหรับมะพร้าวจะอยู่ทางโซนนู้นครับ และโซนนี้ก็จะเป็นแบบพืชผักสวนครัวไว้กินครับ นี่ก็จะเป็นไม้เครือครับ เป็นแตง แตงก็กำลังให้ดอกออกผลครับ หมากงูงิ้ว กินนำป่นเนี่ยแซ่บเลยเด้ครับ หมากงูงิ้วนี่ กำลังออกหน่วย ประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ในการทำเกษตรแบบลดต้นทุน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่เจ้านายเพิ่นให้ปลูกให้ใช้ประโยชน์ครับ แล้วก็ว่างเพิ่นก็ให้เข้ามาดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย ให้น้ำให้ปุ๋ยบักพร้าว ประมาณนี้ครับ นี่ แตงกวาสดๆ นี่แค่นี้ก็ ถ้าไปซื้อเพิ่นก็ 5 บาท 10 บาทแล้วครับนี่ อันนี้เฮาก็บ่จำเป็นต้องซื้อครับ เพราะว่าเฮาปลูกไว้ก็พอได้กินครับ อาจจะบ่สวยงาม แต่ว่าก็ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าเฮาปลูกเอง ปลูกเองกินเอง เหลือก็แบ่งพี่แบ่งน้องเฮา อุ๊ย ประมาณนี้ครับ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ครับ สวนเกษตรเฮา ส่วนนี้ก็ลองเอากระเจียวครับ เป็นกระเจียวป่า เอามาปลูกเบิ่ง ก็ลองเอาเก็บ ได้เก็บดอกไปชุดสองชุดแล้วครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มหยุดละ เริ่มบ่ออกดอกแล้ว ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม แวะมาทักทายพี่น้องเฮา พอหายคิดถึง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม